ค่ะ สวัสดีลูกศิษย์ทุกคนนะคะ สารจากย่า ที่จะได้เล่าเรื่องอัศจรรย์ให้พวกหนูฟังนะคะ ในชีวิตย่าที่ได้พบปะมาระลึกขึ้นมาได้ ก็นึกถึงอาจารย์หลวงสุวิชาญแพทย์ ซึ่งท่านได้ช่วยเหลือเกื้อกูลย่ามาให้พ้นภัยนั้น ยังระลึกถึงพระเดชพระคุณท่านไม่หาย เพราะนั้นสิ่งที่ท่านได้ทำมาแล้วเนี่ยก็จะไม่มีใครรู้นะคะ ก็จะเล่าสู่กันฟังนะคะ มีเรื่องที่มหัศจรรย์ในอำนาจจิตของมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาอยู่แล้วมีอยู่ทุกคนนะคะ อำนาจจิตทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ ถ้าได้รับการฝึกฝนให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีบิดามารดาดูแลอบรม ให้ประพฤติปฏิบัตินะคะ ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระเข้าพาเข้าวัด ปลูกฝังนิสัยตั้งแต่เด็กโตขึ้นก็จะเป็นพลเมืองดีของบ้านเมือง สติสัมปชัญญะค่ะ ย่าย้ำอยู่เสมอ ฝึกด้วยการให้อ่านให้เขียนตั้งแต่เด็ก ย่ามีหน้าที่อ่านหนังสือให้คุณพ่อฟังตั้งแต่เล็ก อ่านแล้วต้องเรียงความเขียนมาให้ท่านฟัง ให้มาอ่านให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่ง แล้วท่านจะถามว่าเข้าใจในบทความที่อ่านอย่างไร และท่านก็ให้ไปเขียนย่อความมาให้ท่านอ่านอีก ทั้งเขียนทั้งย่อความเนี่ยค่ะ เรียงความย่อความเวลาเนี่ย เด็กทุกคนไม่ค่อยได้ทำกันนะคะ เพราะฉะนั้น ผลของการอบรมของคุณพ่อของย่าทำให้ย่ามีความจำดี คิดอ่านว่องไว จนอายุมากถึง 90 ก็ไม่เป็นโรคความจำเสื่อม โรคสมองฝ่อ โรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสันต่างๆที่คนแก่เขาเป็นกัน แต่มีสมาธิมั่นคง ย่าจะเล่าเรื่องเก่าๆ เมื่อ 60 กว่าปีมาแล้ว ให้มาให้ลูกศิษย์ฟัง ให้รู้ว่าอำนาจจิตนั้นมหัศจรรย์เพียงใด หลังจากที่ได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หลงสุวิชาญแพทย์นะคะ ย่าหมั่นไปพบท่านบ่อยๆ เพื่อฝึกวิทยายุทธ วันหนึ่งตอนเย็นท่านได้โทรศัพท์มาบอกว่าให้มาพบที่บ้านท่าน พาพี่ไปด้วยก็ได้ ย่าจึงชวนพี่สาว2คนไปด้วยกันนะคะ ท่านได้พาพวกเราขึ้นไปบนห้องพระของท่าน มีลูกศิษย์นั่งอยู่ประมาณอีก 4-5 คน ท่านให้นั่งลงรอบๆห้อง ส่วนตรงกลางห้องเป็นโต๊ะหมู่บูชา มีผู้ชายขาวท้วม หน้าตาสะอาดสะอ้าน ทราบชื่อว่าคุณประยูร ได้นั่งหลับตาทำสมาธิอยู่ พวกเรานั่งรอบๆ ในห้องพระเงียบกริบ สักครู่เดียวก็จะมีกลิ่นหอมโชยมาจากหน้าต่างเข้ามาทางหน้าต่างนะคะ หอมมาก หอมอย่างที่ไม่เคยได้กลิ่นอย่างนี้มาก่อน พวกเราต้องตกตะลึง เมื่อเห็นคุณประยูร ซึ่งนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่ตรงกลางห้อง ได้ค่อยๆลอยตัวมาทั้งๆที่ขัดสมาธิอยู่นะคะ สูงขึ้นมาประมาณศอกเศษ ก็ประมาณสัก 50 เซนติเมตรนี่ได้กระมัง ลอยอยู่อึดใจค่ะแล้วค่อยๆลดลงมา ที่พื้นห้องซึ่งเป็นพื้นไม้ไม่สั่นสะเทือนเลย พวกเราทุกคนก้มลงกราบเห็นประจักษ์กับตา แล้วด้วย เห็น ชัดเจนว่าเมื่อลอยขึ้นก็ค่อยๆลอยขึ้นมานะคะไม่ได้มีกลไกอะไรเห็นกับตาเวลาลดลงก็ค่อยๆลดลงพื้นที่เรานั่งอยู่ก็ไม่สะเทือนบ้านท่านเป็นบ้านไม้พื้นก็เป็นพื้นไม้นะคะ เสร็จเรียบร้อย นะคะทุกคนที่อยู่รอบๆเสียดายนะคะย่าอายุยืนเกินไปพวกนั้นที่เห็นกับตานั้นก็เสียชีวิตหมดแล้วแต่ย่าขอยืนยัน ว่าย่าที่เห็นมาเป็นเรื่องจริงการเหาะเหินเดินอากาศได้บันทึกไว้ในโบราณเป็นเรื่องจริงแน่นอนคนโบราณมีจิตที่มั่นคงสามารถใช้ในทางอภินิหารของท่านได้นะคะอย่างเช่นไอการเสกอะไรต่ออะไรก็มีประวัตินะคะ ต่างๆที่ได้ทดลองกันมาการหายตัวการที่สะเดาะกุญแจการที่ถอดกายทิพย์นั้นมีจริงแน่เพราะนั้นย่าเสียดายอำนาจจิตของพวกคุณ คุณมาจิตคุณสัตว์สะอาด ถ้าเราหมั่นฝึกให้มั่นคงโชคดีนะคะระหว่างที่เรามีปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บย่ามีโอกาสอยู่กับตัวเองอยู่ในห้องเหมือนกับเป็นกุฏิเป็นที่พักใจนะคะสงบก็ได้ความรู้ขึ้นมาอีกมากมายขอให้ลูกศิษย์ทุกคนนะคะตั้งอกตั้งใจที่จะทำ จิตตัวให้สงบให้สะอาดหมดจดทุกครั้งอย่าลืมนะคะการทำสมาธิได้มหากุศลอย่างไร แน่นอนค่ะเมื่อคุณนั่งสงบจิตสงบใจคุณจะกำหนดลมหายใจเข้าออกหรือจะภาวนาพุทโธ หรือจะรู้สติว่าเรานั่งท่าไหนเคลื่อนไหวก็รู้นะคะมีสติอยู่กับตัวนั้น ไม่ช้าค่ะความสงบก็จะเกิดขึ้นทุกครั้งที่ทำสมาธิมหากุศลเกิดอย่างไร นะคะขณะที่คุณจิตมั่นคงนั้นไม่ซัดส่ายไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดชั่วไม่คิดร้าย ไม่คิดโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงนะคะ ไม่มีความโลภเลย ตรงนี้แหละเมื่อจิตสงบกุศลก็เกิดขึ้นตามปกติแล้วมนุษย์เราอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะทวารหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจมันซัดสายมีตัณหามีโลภะมีโทสะมีโมหะซัดสายจะหาอาหารเข้ามาป้อนกับอารมณ์กับจิตวิญญาณของตัวเองถ้าได้สงบสักวันละครั้งสองครั้ง ครั้งละ10 นาที15 นาที นะคะไม่ต้องไปนั่งจนกระทั่งหลังขดหลังแข็ง กุศลก็เข้า แผ่เมตตา สวดมนต์ไหว้พระ ย่าขอฝากนะคะ อย่าลืมความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ผู้ที่ประมาทคือผู้ที่ตายแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ ก็เป็นประโยชน์กับท่าน ได้รู้ว่าอย่าได้ไปดูหมิ่น ไม่เชื่อก็อย่าดูถูก สิ่งเหล่านี้ยังมีจริง ยังมีเรื่องที่ปาฏิหาริย์อีกเยอะแยะนะคะ ซึ่งย่าจะบอกว่าทุกคนจะได้ฟังแล้ว จะได้รู้ว่าอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั้น มีประโยชน์อย่างไร สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ